ลืมเปิดไมค์ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้านเพื่อนนั่นเองนะคะ ก็ ครั้งที่แล้วก็ไปโรงเรียนมาแล้วใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ <laughs> นั่นแหละ ใช่ใช่ ซึ่งวันนี้น่ะ เราก็จะมา จะมาเที่ยวบ้านเพื่อนนะ รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันจะหน้ามาบางตรงบางตาเหลือเกิน <laughs> ไม่เป็นไร เพื่อนเกิดไฟไหม้ขึ้นเหรอ ทำไมจะต้องไปหยิบถังดับเพลิงมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมมืดจังอ่ะ เอาไฟไหม้เหรอเนี่ย โอ้ แต่ว่าตอนนี้บ้านหายไหม้แล้ว ดูเหมือนจะเป็นเพราะไฟไหม้นะ เออไม่ต้องประหยัดไฟนักหนาหรอก คือ <laughs> ฉันว่าเปิดไฟดีกว่า หรือว่ามันเป็นเพราะเพลิงไหม้อ่ะ ก็นั่นแหละ วันเนี้ย ก็ ก็ จะมา เอ่อ จำลองชีวิต เจ้าจิ้งจอกผมหาบังหน้า ทำไมมันต้องบังหน้าด้วยน้องไม่เข้าใจ แต่ว่าเดี๋ยวขอเคลียร์มือถือได้แป๊บนึงนะ ไหนดูซิช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างอะไม่ได้ตามเทรนด์นานเลย อืม ช่วงนี้น่ะ เขาบอกว่ามีชุดใหม่ ชุดใหม่ ชุดใหม่ขายที่ร้านเสื้อผ้างั้นเหรอ ต้องไปดูซะหน่อยแล้ว เดี๋ยวตามเทรนด์เขาไม่ทันน่าอายชะมัด เพื่อน ฉันอยากไปอ่ะ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า เอ่ม ไปหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉัน ฉันอยากไปอ่ะ หรือว่าจะให้ฉันไปคนเดียว เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปคนเดียวก็แล้วกันนะ อ่า อะไรดีอ่ะ อันนี้ก็แล้วกันนะ จักรยาน วันนี้เป็นวันหยุดโรงเรียนน่ะ อุ๊ยตาย แต่สาวน้อยจิ้งจอกมองไม่ค่อยเห็นทางอ่ะ สาวน้อยจิ้งจอกคนนี้สายตาสั้นเหรอ เอ่อ อันนี้ Starbucks Coffee จอดตรงนี้เลยก็แล้วกัน โอเค นี่ไง Starbucks Coffee นมชมพู โอ้ยอร่อยนะเนี่ย โอ้ อร่อยนะเนี่ย โอ้โห อร่อยมาก ชีวิตจริงก็กินด้วย <coughs> มันละลายไปแล้ว <laughs> มันละลายไปแล้วไม่อร่อยแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ชีวิตจริงอ่ะมันละลายไปแล้วมันไม่อร่อยแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เนี่ยได้ข่าวว่าเขามีเสื้อผ้าใหม่ด้วยนะ จิ้งจอกเองก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีเสื้อผ้าใหม่ออกมาด้วยน่ะ เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ เสื้อผ้าใหม่หูน่าสนใจราคาถูกๆอุ๊ยมีอันนี้ด้วยเหรอน่ารักอ่ะ อ่า อ่า เอ้ยเข้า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 กันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยววันนี้ขอ ขอซื้อชุดตัวนี้เลยก็แล้วกันใส่กลับบ้านไปเลย เอาไปเลยค่ะอุ๊ยเราลืมจ่ายเงินที่ร้านสตาร์บุ๊กด้วยนี่นะเมื่อกี้โอเคเอาไปเลยค่ะเอาไปเลยโอเคกลับบ้านดีเปล่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าชนอย่าชนเกือบชนแล้วนะ ว่าแต่ วันนี้ เป็นวันที่เราต้องไปกินที่ร้านบุ๊กดินเนอร์ด้วยนี่นา ต้องไปกินอาหารที่ร้านบุ๊กดินเนอร์ด้วย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินมาที่ร้านบุ๊กดินเนอร์ก็แล้วกันนะ อ้าว ร้านของที่นี่นี่มันช่างดีอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้กินบ้างอะสเต็กเหรอสเต็กอีกแล้วเหรอ แต่ก็มีแค่สเต็กนี่เนอะ กินหน่อยก็ได้ ยำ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 สเต็กอร่อย กินตั้งแต่ตอนเมื่อก่อนเลยนะ ที่แสดงละครน่ะ เออนั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วนะดึกแล้วกลับบ้านเพื่อนดีกว่า เดี๋ยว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 โอ้โอ้ จะไปไหนอ่ะเพื่อน เอาเถอะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวนะฉันขอ ถ่ายเซลฟี่แป๊บนึงนะหูยังเท่เลยอ่ะ โอ้โหเท่จัง เท่สุดๆเท่เวอร์อะไรของเธอกันเนี่ย จอดรถดีๆได้ไหมอ่ะหางฉันชนแล้วฉันเจ็บ นี่หางแท้ด้วยนะ แป๊บนึงนะ อึ๊บเคลียร์มือถือก่อน อึ๊บ ได้ชุดใหม่แล้วโพสต์ตามเทรนด์เขาสักหน่อย โพสต์แล้ว ก็รอกระแสการตอบรับที่ยิ่งใหญ่ อ๋อต้อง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 หาอะไรกินแล้วแหละเดี๋ยวก็เพิ่งกินไปไม่ใช่หรองั้นกินแค่ผลไม้ก็พอกินข้าวมาแล้วนะเราอะ เรากินข้าวมาแล้ว แต่ว่าจะว่าไปก็อิ่มเหมือนกันนะ ชื่ออะไรกันบ้างคะเราชื่อน้ำใสนะคะเพราะชื่อเพราะจังเลย <sighs> แต่ว่า <laughs> เราจะได้ไปนอนเมื่อไหร่แล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยว อาบน้ำก่อนก็แล้วกัน อย่าเพิ่งดูนะอย่าเพิ่งแอบดูอย่าเพิ่งแอบดู เฮ้ย อาบน้ำสบายจริงเลย เสร็จแล้ว ก็มานั่งส้วมเหมือนเดิม โอ้โหทำไมชีวิตนี้มันต้องมานั่งส้วมทั้งวันเลยละเนี่ยว่าแต่พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะอุ้ยดูเหมือนจะเป็นวันอังคารโอ้โหดูท่านั่งเขี่ยวมือถือสิ โอ้โห เอาเท้าชนกันแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเอ่อ หน้าม้าจริงใจแบบ <laughs> ใช่มันปิดตาเราเลยอะใช่ใช่ค่ะ คิดเหมือนเราเลย <laughs> ปิดตาจนมองไม่เห็นอะไรแล้วค่ะช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็อ่า มันเป็นมันเป็น มันเป็นหน้าม้าปลอมนะมันเป็นหน้าม้าปลอมคือจะถอดจะถอดเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราใส่เป็นแค่อ่า อะไรประดับตกแต่งงงงิ้งงงงิ้งเวลาเราเบื่อแค่นั้นแหละ เอาออกวะล่ะตัดแล้วโอ๊ย ตัดแล้ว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 แบบนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเพื่อนเราเอาแต่พาเที่ยวจนไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร เอ่อเอ่ออะไรอะ ทุกคนเรามีเพื่อนในโรงเรียนชีวิตจริงเป็นหัวหน้ารองนะ ห้องฉันอ๋อเหรอ ใส่แว่นมองไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ใช่ <laughs> ขอเปิดคอมก่อนก็แล้วกัน มีรูปอะไรบ้างอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิ ว่าแต่ว่า นี่เงินในธนาคารเพิ่มมา สามแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทเชียวหรือใครเป็นคนเอ่อ โอ้ยสแกนไวรัสทำไมเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนทำคอมพังแล้วอ่ะ เออ ไม่เป็นไรไม่ต้องเล่นแล้วเล่นเพื่อน เอ่อ อุ้ยนี่ห้องนอนเราเหรอ เดี๋ยวเปิดเปิดเปิดไฟก่อน มันมันจะมืด นะ ก็เป็นคนที่อ่า สายตาสั้นนิดหน่อยแต่ไม่ขนาดนั้น ก็ยังมองมองชัดอยู่ <laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าฉันไม่ได้อยากใส่แว่นสั้นเตอะขนาดเนี้ยหนาเตอะดิโอ้ พูดก็ผิดอีกรูมให้จริงใจโอเคโอเค โอเค เธอรู้ไหมฉันหรือยัง อ๋อนี่ไงรูมให้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ฉันขอเล่นคอมก่อนนะ เดี๋ยวสิ ฉันจะเล่นคอมยังไงอะเนี่ย นี่ไงหน้า login ของ Roblox เดี๋ยวขอ login ก่อนก็แล้วกัน ฮึบ เอ้ย อะไรเนี่ย นี่มันตีสี่แล้วเหรอ ตีสี่ ตีสี่ โอ้โห ตีสี่แบบไม่รู้ตัวเลยอะ เดี๋ยวขอนอนเลยก็แล้วกันนะ อันดับแรกไปปิดไฟทั่วบ้านก่อน ปิดยังไงนะ อืม เฮ้ยมีเตียงตรงนี้ด้วยอะ นอนตรงเนี้ย โห ใครลืมปิดตู้เย็นเนี่ย แย่มากๆ โอ้ ตรงนี้มีห้องน้ำนี่นา ทำอย่างกับห้องน้ำเป็นห้องลับโธ่ จะต้อง ขอถอดแว่นแล้วก็นอนก่อนก็แล้วกัน เอาล่ะ อาบน้ำนอนกันได้แล้ว เราอาบน้ำไปตั้งนานแล้วแหละเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาแว่นออกก่อนนะ แว่นไม่สวย แว่นไม่สวย จะนอนไงจะนอน <laughs> ใครมาใส่แว่นนอนล่ะ ไม่นอนอยู่ได้นู่น ยังไม่ทันนอนก็เช้าแล้วจ้ะสาวๆ ฝันดีนะ ฝันดีอะไร นี่มันหกโมงแล้ว <laughs> ไอ้ไอ้ปอเซนเซอร์เซนเซอร์ ระบบ ระบบเซนเซอร์ไว้ ไม่ได้ใส่เสื้อ ขอโทษ ขอโทษที่ต้องมาโป๊เปลือยใส่ นี่มันเช้าแล้วจ้ะสาวๆโธ่สาวๆ เช้าแล้วจ้า ฉันยังได้นอนอยู่นะ แต่ว่าเช้าแล้ว เช้าแล้วคุณเพิ่งจะนอนกันเหรอ โอเค ก็ได้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ฝนตก ฝนตกเหรอ ต้องไปเรียนไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ต้องไป ใช่ วันเนี้ย ต้องไปนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ไป ไปหาหมอฟันนะ ไปถอนฟันออก ว่าชอบกินขนมหวานมากเกินไป ก็เลยฟันผุ กลัวฟัน ผมไม่อยากถอน ไม่เป็นไร ย้อมผมก็ได้ หมอจะได้จำไม่ได้ <laughs> เฮ้ย แต่ว่าเขาจำหน้าเราได้อะดิ เปลี่ยนสีผมก่อนก็แล้วกันนะ โอเค เงินค่ะ เงิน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  โอเค เรียบร้อย จะมี จะมีหมอฟันมายังนะ ตอนนี้เช้าตรู่เลยเดี๋ยว เอาเป็นว่าขอไปกินข้าวที่ร้านบรูคดินเนอร์ก่อนก็แล้วกันนะ ร้านที่ได้มาลึกระลึกความทรงจำ อ่า ที่เคยมาร้านนี้กับเพื่อน แต่ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันแล้ว เล่นกันแค่ในเซเปโต้นะ ถ้าไม่เล่นกันในเกมนี้ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย เจ้าอาหาย ไม่ปิดตู้เย็นหรอ มากินโค้กนะ ดื่มโค้กเข้าไปน้ำกรดเต็มท้องเลยเอาจริงๆ เป็นน้ำเรียกกรด ผมไม่ค่อยได้กินนะ ไม่ได้กินเลยด้วยซ้ำ กินให้เสร็จก่อน อืม อ๋อ ไก่ ไก่อร่อยอร่อย ร้านบรูคดินเนอร์นี่มันดีจริงๆ อืม ดูสิ ตอนนี้ฝนตกก็เดินฝ่าฝนมาแบบนี้เลย อะไรอะ ทุกคนมาช่วยน้ำพริกก่อน ช่วยด้วยติด อะไรอะ เดี๋ยวนะ ไหน เอิมขอโทรหาเพื่อนก่อน อะไรนะ ว่าไงนะ อะไรติดติดอะไรฮะฮะฮะ ติดเหรอ ติดเหรอ ติดไหนอะ เดี๋ยวแล้ว ทุกคนเราเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวนะ ออก เดี๋ยวนะ ฉันออกจากยานพาหนะครับ เอาเอาเอาเข้าบ้านได้ละ เราอยากลิงของเลยเป็นแบบนี้เดี๋ยว ไหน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 ฮะ ไปไหนไปไหน ไหนไหนสาวๆ เฮ้ย อะไรอะ รีเซ็ตเลย เฮ้ย ออกมาแล้ว <laughs> ติดอยู่ในนั้นเหรอเพื่อน
เอาล่ะ
ทีนี้ก็ <laughs> มาถึงร้านหมอฟันแล้ว โอเค แต่งหมอฟัน เอ๊ะ หมอฟันยังไม่ได้แต่งตัวเหรอพี่คะ โอเค โอเค เออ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 ช่างมัน ช่างมัน เออ <laughs> ใครก็ได้มาทำฟันฉันที เออหมอหมอฟัน เออหมอฟันคะ เขาบอกว่าจริงใจเป็นนางเอกใจสวยไงอ๋อเหรอ <laughs> มันมันอย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เพื่อนเพื่อน เอ่ม กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ <laughs> มาสิหมอเรารอจะเรารอคุณหมอตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ยหมอฟันอะหมอฟันอะหมอฟันอะหนูนั่งรอนานแล้วนะหมอฟัน <laughs> เชิญ คุณหมอ เดี๋ยวหมอ คือ หมอจะหยิบที่ตรวจหัวใจมาทำไมหนูให้มาทำฟันไม่ได้มา ตรวจหัวใจ เดี๋ยว โอ้โหทำได้สุดยอดไปเลยนะคะ หัวใจปกตินะคะให้มาตรวจฟันนะคะ <laughs> นี่ให้มาตรวจฟันนะคะ คุณหมอ อ่ะอ้าปากก็ได้ถอนฟันเหรอ โหคุณหมอนี่แบบแต่งตัวฟรุ้งฟริ้งมากเลย ฮะ เฮ้ยมีคนมาเยี่ยม <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดไปนะ โอเค เช เชค่ะคุณหมอ ไอ หมอทำอะไร หมอทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนี่หมอจะหยิบแปรงสีฟันมาเหรอ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คฟันกันก่อนเลยโอ้น่ากลัวนะเนี่ยฟันผุป้าหมอ รู้สึกเหมือนฟันผุเลยนะคะหมอหนูปวดฟันมากเลยอะค่ะหมอ มีมีมีฟันผุหนึ่งซี่นะคะ มีฟันผุหนึ่งซี่ด้วยเหรออ้าจริงเหรอ <laughs> กลัวนะเนี่ยต้องถอนฟันจริงเหรอโอ้โห ไม่นะ คุณหมอถ้าคุณหมอจะถอนฟันจริงๆแล้วก็ เลยต้อง ถอน จริงเหรอต้องถอนด้วยเหรอหมอ โอ้โหหมอคนนี้หน้าตาสวยงามเหลือเกิน จะทำอะไรก็ทำเลยค่ะหมอ <laughs> จะทำอะไรก็ทำเลยค่ะ <laughs> หมอแล้วหมอจะ ทำยังไงอะ ฉีดยาชา อ้ายจริงเหรอ เออ เออเออ เออ หมอ โอ้โห ยา โอ้โหเพื่อนเข้ามากันเต็มเลยเจ็บไหมถ้าเจ็บอดทนนิดนึงโอ้โหหมอใจดี เจ็บสิเจ็บสิแง พูดได้แค่นั้นแหละ เจ็บสิแง เพื่อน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 ๆต้อง ช่วยกันนะ อดทนหน่อยนะคะ จะเสร็จแล้ว เออ จริงเหรอ อย่าดูอย่าดูมันน่ากลัว <laughs> โอ้ไม่ จะเสร็จยังคะหมอ เจ็บจะแย่แล้วค่ะ โอเค เรามาเริ่มถอนกันเลย เดี๋ยว จริง มีดละหมอ เดี๋ยว นี่จะใช้มีดเหรอ <laughs> เราไม่ได้มาหั่นหมูนะหมอ <laughs> มีด เราไม่ได้เอามาหั่นหมูนะหมอ หมอคนนี้น่ากลัวจริง โอเคเสร็จแล้วอ้าอย่าบอกนะว่าจะหลอเลยนะ เอาละค่ะหมอคือ เออเออชำระเงินตรงนี้ โอเคค่ะ เฮ้อเฮ้อ ถอนฟันฉันหลอเลยหมอ โอ้โห ไหนบอกฟันผุหนึ่งซี่ นี่มันไม่นิดเดียวแล้วนะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ โอ้โหแพงจังเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบค่ะ กราบ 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 เออ กลับบ้านดีกว่า อะไรกันเนี่ย โดนหมอถอนฟัน เฮ้ย มาแล้วมันดีไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้อ น่ากลัวจริงๆเลย หมอคนนี้นี่ แต่ก็ดูใจดีและสวยอะ <laughs> หมอสวย เออ ต้องโดนแม่ด่าอีกแน่เลย ว่า เฮ้ย ทำไมไม่ถอนฟันราคาแพง พันสาม เออโอ้ย ขับบุ๊กเปิดแล้ว หลังจากครั้งที่แล้ว ขับไม่เปิด ครั้งนี้ขับเปิดแล้ว เออ เต้น เต้น โอเค เดี๋ยว นี่เราล่วงลงมาแล้วเหรอเนี่ย เจ็บจังอะ อืม งั้นเอาละสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เออต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจ็บสุดเลยค่ะ